กราบสวัสดีพ่อแม่พี่น้องทุกท่านที่กำลังรับชมอยู่ในขณะนี้เด้อนะครับ รายการคุยและข่าวทางช่องตามติดชีวิตอีสานโดยกระผมทิดแดงคนไค นะครับพอกันคลิปนี้ 13:02 น.เนาะ29 ตุลาคม 2568 สิพาพี่น้อง มาเบิ่งนะครับเพื่อนบ้าน ลาวพัฒนาพี่น้องครับ ความของเด้อนะครับสำหรับมื้อนี้ล่ะนะครับ หลายสำนักหลายอาจารย์พี่น้องผม เป็นการทำนายตัวเลขทายตัวเลขการออกรางวัลของลาวพัฒนา จัดทำขึ้นเพื่อความบันเทิงเท่านั้นห้ามเล่นการพนันที่ผิดกฎหมายเป็นความเชื่อส่วนบุคคลโปรดใช้วิจารณญาณ ในการรับชมรับฟังพี่น้องครับ อันนี้ก็คืองวดที่ผ่านมาที่เพิ่นมาที่เพิ่นเข้าที่เพิ่นถ้วยเถือกนะครับ คนสกลเด้อจ้าอันที่จริงเพิ่น แบ่งปันมา2สูตรแต่ว่าทิดแดงก็หยิบมาลงสูตรเดียวเนาะเพราะว่าอีกสูตรนึงนั้นเพิ่นให้ตั้งแต่เลขหลักมาจังซี่ นะครับเพิ่นบ่ได้จับคู่ให้ก็เลยบ่ได้เอามาสู่เบิ่ง อันที่จริงเพิ่นก็เลขหลักเพิ่นก็เข้าคือกันนะครับสูตรนั้นก็ได้สูตรที่2นะครับ สูตรนี้เพิ่นจับคู่ให้บ่นั่นนะครับพี่น้องครับบ่มีเนาะ24กับ12ก็ได้ แต่ว่าตามหลักของเพิ่นตามสูตรของเพิ่นนี่มีนะครับพี่น้องครับ ครบ4ตัวเลยเพิ่นได้นี่เนาะนะครับพูดถึงว่านะครับ4 2 2 4 3ตัวแตกนะครับสำหรับ งวดที่ผ่านมานะครับคนสกลเด้อจ้าเนี่ย แล้วก็ตามมาด้วย @bb นะครับ @bb นี่12ตรงๆพี่น้องครับ @bb นะครับ ปูสารคาม24ตรงๆพี่น้องครับปูสารคาม สำหรับ งวดวัน จันทร์ที่ผ่านมานี่ก็สิมีเขาอยู่ประมาณนี้ล่ะพี่น้องนะครับมีอยู่3สำนัก3อาจารย์ นะครับที่เพิ่นถ้วยถือเนาะ เอามาเบิ่งงวดนี้กันนะครับ มาเริ่มต้นกันที่อาจารย์หนุ่มกาฬสินธุ์พี่น้องผม นะครับข้างบนเด่น4เด้อพี่น้อง414 514นะครับ14และก็43พี่น้องผมนะครับ ข้างล่างเพิ่นก็เด่น4คือกันเนาะ44กับ45อาจารย์หนุ่มกาฬสินธุ์นี่เพิ่น เลขเพิ่นหน่อยพี่น้องครับเพราะฉะนั้นมักทั้งเทิงกับกันลงทั้งลุมน้ำเนเดอร์นะครับมักทั้งลุมกับกันขึ้นทั้งเทิงน้ำเนี่ยตัวเลขซ้ำนี้ก็ได้เนาะนะครับ ตามมาด้วยอาจารย์เสรีโพ้นทอง นะครับเด่น2พี่น้องครับ23 25 43กับ45งวดที่ผ่านมานั่นเด่นเพิ่นมาอยู่เด้อนะครับหลายสำนักหลายอาจารย์เพิ่นมาแต่เด่นพี่น้องงวดที่ผ่านมาเนาะแต่ว่าเพิ่นกะจับคู่บ่มานะครับทิดแดงกับบ่ได้เอามาสู่เบิงใบที่เพิ่นเด่นมานะครับ แต่ว่าเพิ่นมาหลายอยู่นะครับที่เด่นเพิ่นมาก็ได้ เอาพาพี่น้องมาที่ข้อมูลแนวทางของ @BB งวดนี้พี่น้องผม29ตุลาคม นะครับวิ่งรูด0พี่น้องครับ ก็สิมี60 61 62 64 65 01 02 04 05 12 14 15 24 25กับ45พี่น้อง นะครับโอ้มี12พร้อมตัวนี้เนาะนะครับ12นี่เพิ่งสิออกไปงวดล่าสุดวงหันนี้วันที่27เนี่ยนะครับนี่12นะครับ ของ @BB มี3ตัวนำพี่น้องผมนะครับ3ตัวเพิ่นกันนี่ละเนาะนะครับ012 014นะครับแล้วก็256 456นะครับพี่น้องผู้เป็นแฟนคลับ FC ของ @BB นี่แคปไว้เด้อ อาจารย์แอด 3K นะครับพี่น้องครับเลขหลักเพิ่นมี2 3 4 6 7 8นะครับเด่น7กับ3เพิ่นก็จับเด่นนี่ล่ะมาเน้นมาฟันเนาะนะครับฟัน37พี่น้องครับ72 74 62 63 64 82 83 84 2ตัวนะครับ3ตัว2 3 7 2 3 8 7 2 8และ734พี่น้องนะครับข้อมูลแนวทางของอาจารย์แอด 3K นะครับ ตามมาด้วยอาจารย์หนุ่มเมืองอุบลนะครับเด่นศูนย์เด้อพี่น้องเด้องวดนี้เด่นศูนย์เพิ่นจับคู่ให้05 06 07 08นะครับพี่น้องครับ3ตัว507 407และ107นะครับเด่นกมูกะแน่นอนละนะครับ07และกะ407เนี่ย นะครับเป็นตัวเด่นตัวเด่นเพิ่นเนาะ คันพี่น้องขึ้นมักเลขเด่นอาจารย์เพิ่นนี่รูดโลดเดอร์นะครับรูด00ฮอด09โลดนะครับเพราะว่าเพิ่นจับมาให้แค่4หางเด้ อาจารย์หนุ่มเมืองอุบลนะครับ ข้อมูลแนวทางเพื่อนบ้านเพิ่น เอาบัดที่นี้พาพี่น้องมาที่คนสกลเด้อจ้าสูตรนี้สูตรที่1นะครับงวดที่ผ่านมาเพิ่นมาเพิ่นเข่า นะครับ เลขหลักสูตรเพิ่นกันนี่ละนะครับตามที่เพิ่นว่างมา เพิ่นจับคู่ให้25 26 27 28 29 51 57 87 97 90 94 95พี่น้องครับ เพิ่นจำให้จังสี่นะครับ เอาอันนี้คือสถิติ2งวดที่ผ่านมาเนาะ งวดวังหันนี่ก็ เนี่ยนะครับเลขหลักเพิ่น วางไว้นี่เพิ่นจับกันมานะครับเป็น3ตัวเป็น4ตัวพุ่นเด้ งวดนี้ก็ลองพิจารณาเบิ่งนะตำแหน่งโชคลาภมีอยู่หม่อง0หม่อง2หม่อง9นี่พี่น้องนี่ แล้วก็สูตรที่2เพิ่นนะครับสูตรที่2เพิ่นแบ่งปันมาอันนี้เป็นเลขหลักเด้อนะครับนี่ เพิ่นจับ0550 0880เพิ่นจับให้ซ้ำนี่นะครับสำหรับสูตรที่2คนสกลเด้อจาด นะครับ 2-3 งวดที่ผ่านมานั้นเพิ่นบ่ได้จับคู่ให้ทิดแดงก็เลยบ่ได้ลงเพิ่นมีตั้งแต่จังสีมาให้ ปรากฏว่า ถือบ่สงวดเลยพี่น้อง 2-3 งวดที่ผ่านมาก็ได้เนาะ ครับ แนวทางของอาจารย์แอดชวลิตพี่น้องครับวิ่ง6เด้อ1969พี่น้องผม1969นะครับพี่น้องก็ตัดออกจากนี้แล้วเนาะกันมาสินั่นก็ได้4ตัวเพิ่นให้มาจัง4นะครับ ตัวเดียวนี่6พี่น้องครับ ของอาจารย์แอดชวลิต อาจารย์เจตนะครับอันนี้เป็นชุดเต็มของเพิ่นเด้อพี่น้องเด้ออาจารย์เจต63 65 68 03 05 08พี่น้องผม29ตุลาคมนะครับ ข้อมูลแนวทางเพื่อนบ้านนะครับของอาจารย์เจต เอาพาพี่น้องมาที่เจมวยนะครับเจมวยงวดนี้เพิ่นแบ่งปันมา ให้เป็นบนเป็นล่างเด้นะครับเพิ่นแยกมาว่าสันต่อไป อันนี้ข้างบนพี่น้องครับ90 91 96 97 50นะครับโอ้เอาละเด้อบัดทีนี้ ทิดแดงพิมพ์ผิดอีกแล้วคันแนวนี้ แป๊บหนึ่งเด้อพี่น้องเด้อ เพราะว่า96 2เทื่อนั่นนะ90โอ้แม่นอีหลี เพิ่นเขียน96 2เทื่ออีหลีพี่น้องครับ90 91 96 97 50 96เพิ่นขีดเส้นใต้มอง50กับ96พี่น้องครับ เพิ่นก็เขียนให้ทิดแดง2เทื่ออีหลีโอ้ทิดแดงก็บ่ได้ซ่อมตัวละเนาะ นะครับเฮ็ดเวียกเฝ้า เอาพิจารณาเบิ่งพี่น้องผมนะครับมีนัยยะอยู่เด่นเนาะเพิ่นให้มา2ตัวก็ได้ เจมวยพี่น้องครับ แล้วก็ถัดมาเนี่ยเป็นข้างล่างเพิ่นนะครับข้างล่างเพิ่น1050 19กับ59เด้อนะครับเราพัฒนา ของเจมวยเพิ่นอยากให้เป็นบนเป็นล่าง เอาพาพี่น้องว่าที่ปูสารคามงวดนี้เด่น5กับ3เด้อนะครับ75 85 86 53 73 83 93 64 07 08 09พี่น้องครับ งวดที่ผ่านมาเพิ่นมาเด้อ24เด้อนะครับเล่าของปูสารคามกราบขอบคุณหลายๆครับหลวงปู่ครับ และกาของอาจารย์แอดกาแฟดำพี่น้องอาจารย์แอดกาแฟดำเพิ่น ว่าโอ้ยไอ้ทิดแดงฝาก ขอโทษพี่น้องแฟนคลับ FC ในเด้อว่าซั่น เลขเพิ่นถ้วยบ่ถึกเนาะนะครับก็เอาก็ให้กำลังใจกันนะครับพี่น้องสู้ๆเด้อสนอกทิดแดง บอกเพิ่นนะครับ งวดนี้เด่น9ล่อง4กับ0พี่น้องครับ90 93 94 41 45 46 20 40 60แล้วก็เบิ้ลนะครับ994400เพิ่นสิเอาเด่นเอาร่องนี่มาเบิ้ลนะครับ3ตัว3หางพี่น้องครับ920 093และ941ครับอันนี้คือข้อมูลแนวทางของอาจารย์แอดกาแฟดำ สี่ภาพพี่น้องมาปิดท้ายที่ข้อมูลแนวทางของอม่วงหวานนะครับงวดนี้ก็เด่นหนึ่งคือเก่าพี่น้องครับ619และ319เด้อนะครับพี่น้องจากนั้น2ตัวก็ตัดออกจากนี้ละนะครับ ข้อมูลแนวทางของอม่วงหวานพี่น้องครับ ย้ำว่าเป็นการทำนายตัวเลขเด้อนะครับทายตัวเลขการออกรางวัลของ สำนักงาน ทายตัวเลขการออกรางวัลของลาวพัฒนานะครับ จัดทำขึ้นเพื่อความบันเทิงเท่านั้นห้ามเล่นการพนันที่ผิดกฎหมาย เป็นความเชื่อส่วนบุคคลโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังพี่น้องผม กราบขอบคุณพ่อแม่พี่น้องทุกท่านหลายๆนะครับพบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ